ด้านใน ไม่ได้เฝ้าดูตัวเองนี่แหละ เมื่อเราไม่เฝ้าดูตัวเอง จากขณะทีละขณะขณะนี้นะ จิต จะไม่ได้เรียนรู้ พระศาสนาเลย อย่างถ้าเรานั่งอยู่ที่นี่ แล้วมีการกำหนดสติ ทุกครั้งที่เรากำหนดสติเอากายกับใจมาอยู่ด้วยกันมันเป็นการเติมบุญเติมกุศลตลอดเวลา ทุกครั้งที่มีการกำหนดรู้กายตัวเอง ใจกลับมาอยู่ที่ตัวเอง ขณะนั้นเราได้ทำบุญได้ทำกุศล แล้วอกุศลมันก็จะห่างออกห่างออก ลองดูดีๆนะ ลองไปเฝ้าสังเกต ไปเฝ้าปฏิบัติ แล้ว นิวรธรรมมันจะค่อยทยอยตัวมาให้เราศึกษา อย่างนั้นบอกว่า กามฉันทะ ความพอใจในกามเนี่ย เมื่อเราเริ่มลงมือปฏิบัติหรือว่าเข้ามาสู่ที่วัดจะเข้ามาปฏิบัตินี่ เราเดินจงกรมเราสร้างจังหวะ มันติดสุขติดสบายติดในกามกามกามนี่แปลว่าความใคร่ มันติดในรูป ในเสียงในกลิ่นในรสนี่ ยังมาอยู่ที่นี่ แค่ได้ยินว่าไม่ได้ ไม่ได้กินข้าวแลงนี่เราก็ รู้สึกจะไม่สบายใจแล้ว เพราะเราติดความสบายความอร่อยอร่อยติดในรส เคยกินอาหารอร่อยๆอยู่ที่บ้าน อยากจะกินอะไรเราก็กิน มาอยู่ที่นี่เขาจัดให้กินบางทีเราอยากกินนั่นมันไม่ได้กิน มันก็ไม่สบายใจมันก็ทุกข์ บางทีเดินจงกรม สร้างจังหวะ มันก็คิดถึงเรื่องเก่าๆ เรื่องอดีตที่เราเคยเสพเคยคุ้น นั่นแหละ ไปลองสังเกตตัวเองให้ดี ว่าตัวนี้มันเกิดขึ้นกับเราไหม บางทีทำความเพียร ไปปฏิบัติไปเดินจงกรมไปสร้างจังหวะ มันก็เกิดความอึดอัดขัดเคืองไม่พอใจ ก็หงุดหงิด มันก็อยากเลิกอยากหยุด มันไม่ได้หยุด ไม่ได้เลิกมันก็หงุดหงิด บางทีก็หงุดหงิดให้ตัวเองหงุดหงิดให้อากาศ หงุดหงิดให้เพื่อนรอบข้างเอ๊ะทำไมคุยกันจัง เนี่ยเขาให้มานั่งฟังเทศน์ก็มานั่งคุยกันเนี่ย มันก็หงุดหงิดสิ เรากำลังฟังดีๆกำลังพูดดีๆ ใจมันก็บอกว่าแล้วมาเสียงมาคุยกัน มันก็หงุดหงิดนะ มันเกิดอยู่ตลอดนะเกิดอยู่ใกล้ๆด้วยอารมณ์แบบนี้ สังเกตให้ดี บางทีมันก็ ง่วง ซึม ไม่อยากจะทำ <coughs> เป็นเงาเงาเป็นหดหู่ มันเวียนไปเวียนมาเนี่ยบางทีมันก็ สงสัย ปฏิบัติแล้วจะเป็นอะไรเป็นยังไง ผมมาปฏิบัติใหม่ๆกับครูบาอาจารย์เหมือนกันเนี่ย มาทำแล้วมัน ทำไปทำมาก็สงสัย ทำแล้วจะได้อะไร ทำแล้วจะเกิด ความสุขความสบายเมื่อไหร่มันจะเกิดบางทีทำไปมันมีแต่ทุกข์นะ เดินก็ปวดแข้งปวดขาก็ง่วงเหงาหดหู่ ไหนเขาบอกว่าปฏิบัติธรรมแล้วมีความสุขไม่เห็นมันมีความสุขตรงไหนเลย ยกมือก็ปวดแขน เดินก็เมื่อย อยากหลับอยากนอนก็ไม่ได้หลับได้นอน มันเวียนมาอยู่อย่างนี้แหละจิตใจเราแต่ละวันแต่ละวัน ขอให้พวกเราไปลองตั้งเกตให้ดีๆถ้าเราศึกษาเรื่องนี้รู้นะ แค่รู้เข้าใจเรื่อง นิวรธรรมทั้งห้าตัวนี้ได้อย่างแจ่มแจ้งทะลุปุโปร่ง เราจะสามารถแก้ปัญหาดับทุกข์ให้ตัวเองได้มากแล้ว ศึกษาแต่ละอย่างละตัวละตัวจนมันเห็นเหตุเกิดของมันนู่น มันมายังไงมันเริ่มต้นมายังไงอย่างความง่วงมันมายังไงมันเริ่มต้นยังไงมันแสดงอาการยังไง เวลามันหายไปมันหายไปยังไง ดูให้ครบกระบวนธรรม เวลามันฟุ้งซ่านมันเป็นยังไง มันหน้าตาอาการมันเป็นยังไง เวลามันเลิกฟุ้งซ่านแล้วมันเป็นยังไง ดูให้มันครบ เวลามันสงสัยมันเริ่มต้นยังไงมันตั้งอยู่ยังไง เวลามันเลิกสงสัยมันหายสงสัยแล้วมันเป็นอาการยังไง ถ้าดูครบอันนี้แล้วก็ รู้จักศาสนามากแล้ว เพราะตัวนิวรธรรมนี่มัน มันเป็นปัญหา ต่อชีวิตการปฏิบัติจริงๆพอเริ่มลงมือมันจะเกิดอาการเหล่านี้ขึ้นมาทันทีแหละ บางคนบางท่านทำความเพียรไปอาจจะเจอมาแล้ว ก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมทำความเพียรแล้วมันเป็นอย่างนี้ คือเราทำถูกแล้วล่ะมันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะเกิดความเบื่อความเซ็ง ความหงุดหงิดความรำคาญความสงสัยเหล่านี้ ถ้ามันเกิดอาการอย่างนี้กับเราเนี่ยก็แสดงว่าเราทำแล้วมันจะต้องถูกมันถูกแล้วที่มันเป็นอย่างนี้ทีนี้ทำยังไงที่เราจะเอาชนะมันให้ได้ เรียนรู้ เฝ้าศึกษาตัวเอง นิวรธรรมนี่มันเปรียบเหมือนกับว่า เราเจริญสตินี่เราต้องการ ให้เกิดความรู้สึกซื่อๆใสๆ ทำความรู้สึกซื่อๆใสๆให้เกิดขึ้นกับเรา ให้ใจมันโปร่งๆสบายๆรู้สึกตัวเฉยๆชัดๆ แต่นิวรธรรมนี่มันเหมือนกับตัวที่ไม่ให้เกิดความซื่อความใสความชัดอันนั้น ท่านเปรียบเหมือนกับว่า น้ำ บุคคลผู้มีตาดี มองน้ำใสๆ ก็จะสามารถมองเห็นอะไรใต้น้ำ ที่มันมีกรวด มีหิน มีอะไรอยู่ใต้น้ำที่ใสๆมีปลามีอะไรแต่ว่า น้ำใสๆที่เราจะสามารถมองเห็นได้เนี่ยมันจะต้องใสมันต้องนิ่งจริงๆเราถึงจะมองเห็นว่าอะไรใต้น้ำมันมีอะไรอยู่ในนั้น แต่อุปสรรคของการที่น้ำมันไม่ใสเนี่ย บอกว่าหนึ่ง น้ำขุ่น มันก็ไม่สามารถมองเห็นก้อนหินก้อนกรวดใต้น้ำได้สอง น้ำมันมีคลื่น มันก็เห็นไม่ชัด สามน้ำมันมีจอกมีแหน มีจอกมีแหนมันก็เห็นใต้น้ำไม่ได้ สี่ น้ำมันเดือด เหมือนกับน้ำเราต้มมันเดือดมันผุดผุดผุดมันก็มองเห็น ข้างล่างไม่ชัด แล้วก็ น้ำสี น้ำมันมีสี ถ้ามันเป็นน้ำสีแดงสีเขียวสีอะไรก็ตาม มันนอนอยู่มันก็มองเห็นข้างล่างไม่ชัด เปรียบเหมือนกับจิตของเราเนี่ย ถ้ามันอยู่กับความรู้สึกตัวซื่อๆเฉยๆชัดๆอยู่ล้วนๆอยู่ไปนานๆมันเหมือนกับจิตเรามันมันใสมันนิ่ง น้ำของจิตเรามันไม่กระเพื่อมมันไม่มีฝุ่นไม่มีตะกอน เราก็จะสามารถมองเห็นอะไรในนั้นได้ชัดเหมือนกับจิตที่เรามันนิ่ง มันอยู่กับความรู้สึกตัวได้นานๆเฉยๆมันจะเห็นอะไรผ่านมาในจิต เห็นอย่างชัดเจนความคิดเกิดมาก็จะเห็นแล้วมันก็จะดับ กระบวนธรรมที่มันอยู่นอกเหนือจากความรู้สึก ซื่อๆเฉยๆชัดๆอันนี้แหละ ตัวรู้สึกตัวตัวนี้มันเหมือนกับน้ำนิ่งๆที่มันจะเข้าไปส่องเห็นกระบวนธรรม ตามธรรมชาติที่มันมีอยู่ภายใต้ความ ซื่อความใสนั้น เราจะเห็นเราเข้าใจองค์ประกอบของชีวิตชัดเจนว่า โอ้ชีวิตแท้ๆนี่มันมีอย่างนี้มีอย่างนี้มีอาการอย่างนี้ แต่เมื่อไรจิตมันตกออกจากความซื่อๆความรู้สึกตัวเฉยๆชัดๆ ไม่ตกไปสู่อันหนึ่งมันก็จะตกไปสู่อันหนึ่ง น้ำที่ใสๆถ้ามันมีน้ำสีขึ้นมา ตกลงไปในนั้น มันก็ไม่สามารถทำให้คนตาดีๆเนี่ยมองเห็นว่าใต้น้ำมีอะไร ก็เหมือนกับว่าในขณะที่จิตเรามันอยู่ซื่อๆเฉยๆกับความรู้สึกไปเรื่อยๆน้ำสีมันตกเข้ามาสู่จิตก็เหมือนกับว่า มันปรุงแต่งไปในกามเนี่ย อารมณ์กามนี่มันมีหลากหลายมีสีสันนะอย่างเราเดินจงกรมเราทำความเพียรเนี่ย คิดเรื่องอดีตเรื่องอนาคต คิดติดสบายสร้างสรรค์ปรุงแต่งวาดฝันอนาคต คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้บางทีคิด คิดถึงอดีตที่เราเคยมีความสุข มันก็ไปปกความซื่อๆใสๆที่เราอยู่กับความรู้สึกตัวเนี่ย มันก็เลยไม่เห็นองค์ธรรมที่มันเกิดเพราะเราเข้าไปในความ ฟุ้งความปรุงไปในกามอันนั้น ก็เลยไม่เห็นกระบวนธรรม บางทีมันไม่คิดไปในกามคิดไปในความสุขความสบายในรูปเสียงกลิ่นรสแต่ว่า มันกระเพื่อม น้ำเนี่ยมันกระเพื่อม มันไม่มีสีมันไม่ขุ่นนะแต่มันกระเพื่อมมันเป็นเหมือนกับลมมาพัดแล้วมันกระเพื่อมมันก็เห็นไม่ชัดเหมือนกัน มันกระเพื่อมนี่ก็เหมือนกับว่า มันฟุ้ง มันฟุ้งคิดหน้าคิดหลังไม่เป็นเรื่องเป็นราว บางทีเดินไปหน่อยยกมือไปหน่อยก็คิด คิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้ไม่เป็นเรื่องเป็นราวคิดเล็กคิดน้อยคิดหน้าคิดหลัง ความซื่อๆใสๆของจิตมันก็ถูกลบด้วยความคิดอันนั้น บางทีมันไม่คิด นะน้ำใสๆเนี่ย มันมีจอกมีแหน มาบังมันก็ไม่สามารถมองเห็นก้อนหินก้อนกรวดใต้น้ำใสๆนั้นได้ ก็เหมือนกับ จอกแหนนี่ท่านเปรียบเหมือนกับความง่วงเหงาหดหู่ มันสลึมสลือไม่โล่งไม่โปร่ง ง่วงซึม หนักอยู่อย่างนั้น ก็ไม่สามารถที่จะทำจิตของเราให้มันใสๆขึ้นมาได้เหมือนกัน น้ำใสๆไม่มีจอกไม่มีแหนไม่มีสีแต่ว่า มันเดือด น้ำที่มันเดือดผุดๆเหมือนเราต้มเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะให้เรามองเห็น ก้อนกรวดก้อนหินไม่เห็นความใสของน้ำเหมือนกัน เดือดก็เหมือนมันหงุดหงิดมันรำคาญมันปฏิฆะ มันอึดอัดขัดเคืองไปหมดเลยทำความเพียรเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ทำก็ไม่ได้ดังใจจะให้มันอยู่มันก็ไม่อยู่มันก็หงุดหงิดให้ตัวเองบ้างหงุดหงิดให้คนอื่นหงุดหงิดให้สิ่งแวดล้อม บางทีอึดอัดขัดเคืองต่อครูบาอาจารย์ก็มีนะบางที บางทีไม่พอใจ ทำไมอาจารย์สอนเรื่องนั้นเราต้องการเรื่องนี้ บางทีก็ไม่เกิดความไม่ไว้วางใจ เป็นพระหนุ่มเณรน้อยมาสอนเรา เราเป็นคนเฒ่าคนแก่เรียนรู้มามาก ก็หงุดหงิดเหมือนกัน มันก็ทำให้จิตเรามันไม่ซื่อไม่ใส เมื่อไม่ซื่อไม่ใสไม่ชัดมันก็ไม่เห็นกระบวนธรรม บางทีมันไม่เป็นอย่างนั้น มันขุ่นนี่ มันขุ่นมันก็ไม่ใสละทีนี้มันขุ่นก็เหมือนกับมันลังเลสงสัย สงสัยในวิธีการเอ๊ะทำไมเขา ทำแบบนั้นทำแบบนี้เขาทำแบบ นั่งหลับตาตัวตรงทำไมไอ้นี่มายกไม้ยกมือมันจะมีสมาธิหรือ มันจะมีธรรมะหรือ แล้วก็สงสัย ท่านก็เปรียบว่ามันเหมือนน้ำขุ่นๆ ทั้งหมดนั้นเนี่ยเป็นอุปสรรคทั้งหมดเลยมันจะมาแบบไหนก็ตาม ให้เรากวาดออกไปทั้งหมดกวาดออกไปทั้งหมดถ้าเรายังกวาดอารมณ์เหล่านี้ออกไปได้ไม่มาก เราก็ห่างต่อการรู้ธรรมะเท่านั้น ห่างต่อการที่จิตมันจะสัมผัสความรู้ความดีและความสามัคคี ห่างที่จิตมันจะสัมผัสเรื่องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตามความเป็นจริง ดังนั้นถ้าเกิดอารมณ์เหล่านี้ขึ้นมา ให้เรากวาดออกให้หมดพยายามทำความรู้สึกตัวนี้ให้มันชัดๆ ยกมือแต่ละครั้งพลิกมือแต่ละครั้งเนี่ย ให้จิตกับกายมันสัมผัสกันจริงๆนะ อย่าทำไปแบบเพลินๆลอยๆพลิกให้มันเป็นจังหวะจังหวะทำใหม่ๆเลื่อนให้เป็นจังหวะจังหวะ ให้กายกับใจมันแนบแน่นสัมผัสกันจริงๆ ถ้ากายกับใจมันสัมผัสกันแต่ละครั้งละครั้งไปทีละขณะขณะจริงๆเนี่ย จากประสบการณ์ที่ผมได้ทำมา ให้มันต่อกันจริงๆสัก สิบนาทีหรือยี่สิบนาทีเนี่ย เราจะได้สัมผัสกับ ชีวิตจริงๆของเรา แล้วความสุขความสบายหรือว่าความเข้าใจตัวเองเนี่ยมันจะเกิดขึ้น เราจะเข้าใจเรื่องชีวิตมากขึ้นมากขึ้น จากการที่จิตมันสัมผัสกับตัวเรา อีกอย่างหนึ่ง ทำแบบนี้นะให้ทำเฉยๆอย่าตั้งคำถามหาคำตอบอะไรกับมันมาก ทำแบบโง่ๆทำแบบซื่อๆใสๆเข้าไป อย่าเป็นนักรู้ อย่าเป็นนักตีความหมายมาก ถ้าใครยิ่งหอบเอาความรู้เข้ามาด้วยเดินจงกรมก็รู้ คิดธรรมะข้อนั้นข้อนี้ ได้ธรรมะข้อนั้นข้อนี้ขึ้นมา อันนั้นแหละยิ่งห่าง ยกมือนี่ให้ยกซื่อๆเฉยๆ ทำเฉยๆทำซื่อๆถ้าเราทำไปด้วยคิดธรรมะไปด้วย ค้นหาธรรมะไปด้วย อันนั้นมันห่าง มันเป็นน้ำสี บางทีสีสวยๆนี่แหละ สีสวยๆเนี่ย มันไม่ทำให้เราเห็นความใสความซื่อ บางทีมีหลายคนที่มักจะเป็นอย่างนี้โดยเฉพาะเป็นผู้มีความรู้ มีความเข้าใจผ่านประสบการณ์มามาก มักจะ เอาความรู้ เข้ามาทำด้วย โดยเฉพาะความรู้ระดับสุตะและจินตะเนี่ย มันจะเป็นอุปสรรค ต่อความรู้ ในระดับภาวนา บางทีเราทำความเพียรเดินจงกรมสร้างจังหวะไปก็มาคิดหัวข้อธรรมหัวข้อนั้นหัวข้อนี้ มันห่างไกลจากการสัมผัสความรู้สึกตัวซื่อๆตรงๆ อันนี้ลองสังเกตตัวเองใหม่นะ ถ้าเรารู้มาก รู้มาก แต่ไม่รู้สึกตัว อันนั้นเป็นความรู้ของอวิชชาแล้ว เพราะการทำแบบนี้ต้องการทำความรู้สึกเฉยๆ อยู่กับตัวเองซื่อๆเฉยๆชัดๆรู้ใสๆรู้แบบไม่มีหน้ามีหลัง รู้แบบไม่ต้องการ รู้แล้วก็ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย รู้ก็จบไปจบไป ถ้าใครทำอย่างนี้นะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่รู้นั่นรู้นี่ <coughs> บางทีบางคนทำไปบอกให้รู้สึกตัวเฉยๆก็กลัวจะไม่มีความรู้ก็เอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาคิดหาหัวข้อธรรมะมาคิด อันนั้นให้วางทิ้งไปก่อน ทิ้งไปให้มาอยู่กับความซื่อๆเฉยๆนี่แหละ ตัวที่มีสติ รู้ ยกมือรู้ คว่ำมือรู้ นี่นี่องค์ธรรมที่มันประกอบกันอยู่คือมีสติและอุเบกขาล้วนๆเนี่ย พลิกรู้ ยกรู้ตัวที่มันรู้สึกซื่อๆเฉยๆเนี่ย มันมีสติและอุเบกขาในนั้นมันตัวนี้แหละที่มันถี่ขึ้นถี่ขึ้นมันจะก่อให้เกิดสมาธิ จิตที่เข้าไปรู้อันใดอันหนึ่ง พลิกมือนี่ให้จงใจพลิกนะ บรรจงทำเลยนะ ทำใหม่ๆเนี่ยพลิกก็บรรจงรู้ ยกขึ้นบรรจง จงใจรู้ตามทุกขณะทุกขณะทุกขณะที่รู้ ขณะที่เราบรรจงรู้ทุกครั้งมันมีสติ สติที่ต่อเนื่องกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมันจะเป็นสมาธิ แต่ให้มันเป็นไปเองอย่าไปคิดเอาว่าเออนี่คือสติเออนี่คือสมาธิอันนี้คืออันนั้นอันนี้ ทุกครั้งที่เราคิดเราคิด คิดรู้น่ะมันบั่นทอนมันบั่นทอนตัวรู้จริงๆเพราะพลิกมือนี่มันไม่ต้องการรู้ มันมันไม่ต้องการให้ มันไม่ต้องการคิด ทำไมวิธีการนี้จึงไม่มีคำบริกรรม ทำไมไม่บอกว่า พลิกหนอหรือว่าอะไรก็ตามนะไม่มีพุทธมีโท เพราะเราต้องการให้เอาตัวซื่อๆตัวใสๆที่มันเป็นตัวรู้ที่มีอยู่แล้วนี่ให้มันทำหน้าที่ของมัน พอพลิกปั๊บมันรู้ปั๊บตัวนี้มันมีอยู่แล้ว พลิกรู้ยกรู้ กายเคลื่อนไหวใจรู้อันนี้คือตัวธรรมชาติล้วนๆพอเคลื่อนไปเนี่ยอย่าสงสัยในตัวนี้ พอพลิกมือแต่ละครั้งนี่ก็ เอาแค่รู้ พลิก